งานเปิดสาขาใหม่ เฌ้อสเซอรี่โฮม คลินิกกายภาพบำบัด สาขาโลตัสหลักสี่ ปัจจุบันประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบจึงส่งผลให้ธุรกิจที่เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยรวมถึงศูนย์บำบัดดูแลผู้สูงวัยขยายตัวและเติบโตอย่างรวดเร็ว ล่าสุดแฟรนไชส์คลินิกกายภาพบำบัด เฌ้อสเซอรี่โฮม เปิดให้บริการผู้สูงวัยและผู้ป่วยอย่างเป็นทางการแล้ว ที่บริเวณชั้น สอง สาขาโลตัสหลักสี่บางเขน ภายในคลินิกกายภาพบำบัดมีบริการหลากหลายครบวงจรเพื่อช่วยฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บ ปัญหากล้ามเนื้อชาอักเสบ ผู้ป่วยหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยหลังอุบัติเหตุ ผู้ป่วยหลังผ่าตัด ผู้ที่มีอาการปวดเรื้อรัง ออฟฟิศซินโดรม รวมไปถึงการฟื้นฟูสภาพร่างกายของผู้สูงวัย
ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งรุ่งสันตินะครับผอโรงพยาบาลเฌ้อสเซอรี่โฮมนะครับวันนี้เองก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ได้มาเปิด ศูนย์กายภาพบำบัดนะครับเป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่สาขาโลตัสหลักสี่นะครับชื่อว่าเฌ้อสเซอรี่โฮมนะครับสำหรับที่เราจะให้บริการในกลุ่มผู้สูงวัยนะครับที่อาจจะมีการความต้องการที่จะต้องการใช้กายภาพบำบัดต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหลังผ่าตัดนะครับกลุ่มที่มีปัญหาทางด้านระบบประสาทกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับรวมไปถึงผู้สูงวัยที่อาจจะต้องการมาฟื้นฟูสุขภาพ แล้วก็การที่ออกกำลังกายเพื่อที่จะได้ดูแลสุขภาพให้ให้แข็งแรงนะครับ ที่เราเลือกโลตัสเนี่ยเพราะว่าจริงๆก็ได้ทำการกันมานานนะครับ แล้วก็ได้มองเห็นถึงศักยภาพของโลตัสที่ก็เน้นที่จะให้บริการที่ใกล้ชุมชนนะครับ เพราะว่าโดยแนวคิดของ เฌ้อสเซอรี่โฮมเนี่ยเราอยากที่จะเป็นศูนย์นะครับหรือเป็นศูนย์การให้บริการสุขภาพเนี่ยที่มันใกล้บ้านใกล้ใจใกล้ชุมชนนะครับตามแนวคิด Decentralized Healthcare ครับที่นี่ก็จะมีการเปิดบริการอยู่สัก สาม อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่อาจจะต้องการมาการฟื้นฟู stroke นะครับกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับจากการที่เกิดปัญหาเรื่องหลอดเลือดสมอง ซึ่งก็เป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงวัยไทยนะครับกลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มพวกหลังผ่าตัดนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังผ่าตัดกระดูกและข้อนะครับหลังผ่าตัดระบบประสาทนะครับหลังผ่าตัดช่องท้องต่างๆนะสามารถที่จะไปใช้บริการได้นะครับ แล้วก็กลุ่มที่ต้องการที่จะมาฟื้นฟูสุขภาพนะครับแต่ว่ามาออกกำลังกายเพื่อยืดเหยียดร่างกายในแง่ของการที่เราเราจะดูแลสุขภาพในระยะยาวก็สามารถให้บริการได้นะครับรวมไปถึงกลุ่มที่อาจจะไม่ใช่เป็นผู้สูงวัยนะครับ กลุ่มที่เป็นคนทั่วไปนะครับ กลุ่มพนักงานออฟฟิศ กลุ่มพนักงานที่อาจจะต้องมีปัญหาเรื่องปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมปวดคอบ่าไหล่ก็สามารถใช้บริการได้เบิกจ่ายประกันได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะบอกใบรับรองแพทย์ได้นะครับ นอกจากในนี้เนี่ยก็จะมีการเครือเฌ้อสเซอรี่โฮมนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้บริการที่เป็นโรงพยาบาลเพื่อการฟื้นฟูนะครับ ศูนย์ดูแลผู้ป่วยระยะยาวหรือว่า nursing home นะครับหรือว่าการดูแลที่บ้านด้วยนะครับเดี๋ยวเราเรียกว่า Harmony Home Care ซึ่งก็จะมีการจัดบริการไม่ว่าจะเป็นผู้ดูแลที่เป็น caregiver นะครับดูแลทั้งระยะสั้นก็ได้นะครับ หรือว่าระยะยาวก็ได้นะครับรวมไปถึงบางเคสไม่สะดวกนะครับ เป็นเคสติดเตียง เคสที่อาจจะมา โลตัสลำบากนะครับ มาคลินิกลำบากเนี่ยเราก็ยังมีการให้บริการที่จะเป็นนักกายภาพเนี่ยไปดูแลที่บ้านได้นะรวมไปถึงรถตู้รับส่ง เวลาที่จะต้องไปหาคุณหมอไปทำธุระนะครับ มาฟอกไตไปโรงพยาบาลเนี่ยก็ให้บริการได้ด้วยนะครับ
แล้วก็ในนามของพฤกษาโฮลดิ้งด้วยนะคะ แล้วก็วิมุตโฮลดิ้งฮอสพิทอลนะคะ ก็เราเป็น partner กันเนาะเป็นพันธมิตรที่ควบแน่นกันมานะคะ
ครับ
ประมาณ สอง ปีแล้วนะคะกับเชอร์เซอรี่นะคะเชอร์เซอรี่เนี่ยเป็นพันธมิตรที่เราภูมิใจมากๆนะคะ
สองปีแล้วครับ
เพราะว่ามีจิตวิญญาณร่วมกันก็คือ Live Well Stay Well ค่ะ ก็คือด้วยความที่พฤกษากรุ๊ปเนี่ยอยากที่จะสร้างความเป็นอยู่ที่ดี แล้วหนึ่งในนั้นคือ Community Well-being นะคะ การที่มีคลินิก Rehab นะคะ ก็เปิดใน Community นะคะ เริ่มต้นจาก Lotus ก่อนเลยคือ Community Mall นะคะ ให้เกิดการเข้าถึงได้หรือ affordable ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นนโยบายเดียวกันที่อยากที่จะทำให้ Healthcare เกิดใน Ecosystem ค่ะ
ครับ
ก็สำหรับทางผมเองนะครับของ Lotus เนี่ยจริงๆแล้ว กลยุทธ์หลักของเราเนี่ยเรามองเรื่องเรื่องสุขภาพมาเป็นอันดับหนึ่งในช่วงของจากนี้ปีนี้ไปถึงปีสามปีข้างหน้านะฮะ ที่เราทำงานกับคุณหมอมาเนี่ยเรามีการพูดคุยในหลาย ๆ เรื่องดูความเป็นไปได้ดูโอกาส
ครับ
ค่ะ
ทางการตลาดดูโอกาสทางธุรกิจก็มีความสัมพันธ์กันมาผมว่าร่วมสามปีได้แล้วนะฮะก็อีกอันหนึ่งที่เรามองคือเรามองว่าธุรกิจของของเราเนี่ยเราจะเป็นศูนย์กลางชุมชนให้กับคนที่อยู่รอบข้าง ในภาพของตัว Health เองเรามองเรื่องของการรักษาการป้องกันและก็เรื่องการฟื้นฟูซึ่งคุณหมอเนี่ยเข้ามาช่วยกันตอบโจทย์ทำให้ชุมชนเนี่ยเกิดความสมบูรณ์มากขึ้นก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะฮะที่อุตส่าห์นำร้านที่ดีๆมาเปิดให้กับชุมชนและขอให้ประสบความสำเร็จด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับครับ